พวกพี่โหดกันจังอะครับ โอ้โห โอ้โหเจ็บแล้ว เจ็บแล้ว เจ็บหลายตัวครับ เจ็บหลายตัว เรียบร้อยเป็นไง ถ้าคุณแม่นระยะไกลหน่อยนี่ ไม่มีปัญหาโอ้ย เคยเล่นแต่ Gatling ทอง แต่รอบนี้ Gatling สีเงินก็มาครับ อือหือและจำนวนกระสุนมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่โหมีกระสุนมีจำนวนอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่กระสุนเยอะมากเลยนะเนี่ย แต่ผมลืมไปเลยนะว่าตัวเก่าสีทองเนี่ยมันกระสุนมันมีอยู่ที่เท่าไหร่ แต่เป็นว่าคลิปนี้จัดเลยละกันครับ แล้วมีมีระยะเวลาจำกัดมีอยู่อีกอีกเท่าไหร่วะเนี่ยสี่ชั่วโมงใช่ไหมสิบเก้านาทีนะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับ จัดเลยละกันครับ คลิปนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวหน้ากากที่ผมจะใส่เนี่ยผมจะเน้นเป็น damage นะครับ ผมเคยเล่นปืนนี้แหละ นะ แต่ตอนนั้นมันเป็นสีทองไง แต่หน้ากากที่จะใส่เนี่ยคือจะต้องเป็นหน้ากาก ที่ขอบวก damage แล้วกัน ในครั้งไม่มีหน้ากากที่แบบบวก damage ดีๆเลยเหรอ เอออัปเดตครั้งนี้มารู้สึก เออ นี่ไง เอานี้แล้วกัน นะครับ เคยถือแต่สีทองครับ รอบนี้ถือสีเงินครับ มาดูซิว่าความโหดของพี่แกนี่ยังจะอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ไปครับผม ลุยในเกมดีกว่า สีเงินก็สวยดีนะ แต่จำนวนกระสุนเนี่ยหนึ่งร้อยสี่เหมือนตัวดั้งเดิม เอ้ยไม่ไม่ใช่ตัวดั้งเดิมสิ เหมือนในตัวสีทองที่ผมเคยเล่นหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ ไหนดูสิ ผมจะมาเล่นให้มันโหดได้เหมือนเดิมหรือเปล่า แต่นิ่งมากนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ฉายาที่เกี่ยวกับปืนกลเลยนะ ดูดิโคตรนิ่งอ่ะ แล้วกระสุนอย่างเยอะ โอ้โห ยิงสบายสบายเหลือๆครับ เนี่ยปืนนี่โอ้โห ดีจริงๆ ชอบมาก สำหรับผมนี่นับว่าเป็นปืนสุดยอดอีกปืนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ แต่ตอนนี้ต้องรอให้คนเข้ามาเยอะๆก่อนนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห โคตรแรงอะ โคตรแรงอะจังหวะนี้ แรงแล้วไง เจอแยกคู่ ซัดก็เต็มหัวก็แตกอยู่ดี รู้สึกว่าผมจะไม่ได้ใส่หัวกระสุน เล่นด้วยมั้งเนี่ย หัวกระสุนทองก็ไม่ได้ใส่ หัวกระสุนแม่นยำอะไรก็ไม่ได้ใส่เลย นะครับ อันนี้ลืมใส่ไม่ใช่อะไร แต่เล่นไปแบบนี้ก็ดีนะเพียวๆเลยเนี่ย เดี๋ยวจบตอนนี้ผมไปใส่หัวกระสุนเล่นก่อนนะฮะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ผมผมลืมเหมือนกันว่ะ ว่าผมใส่หัวกระสุนเล่นอยู่หรือเปล่า แต่ปืนมันเจ๋งดีพูดถึงอะ โอเคใส่กระสุนกัน เฮ้ยตรงกลางก็มีนะตรงกลางก็มีนะ เรียบร้อย โอ้โหดูดิ เล็งหัวโดนหัวสบายสบายอ่ะ ปืนเนี้ย เออนี่เล็งหัวโดนหัวเฮ้ยโอ้ฝั่งนี้คนมันเยอะไป ผมออกไปเปลี่ยนหัวกระสุนด้วยเลยดีไหมเนี่ยผมอยากเล่นแบบว่ามีหัวกระสุนมากกว่าเดี๋ย โอ้ดูดิ เฮ้ยโอ้ทำร้ายฝั่งนี้เกินพวกคุณน่ะ เออ หัวกระสุนยังไม่ได้ใส่เลยใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนี่จริงด้วยเห็นไหมยังไม่ได้ใส่หัวกระสุนเล่นเลย แล้วก่อนนะครับ ใส่หัวกระสุนครับ จัดไปอย่าให้ฝั่งครับอาจจะขัดใจสำหรับบางคน แบบโอ้พี่ยิงมาตั้งนานมันย้ายก็ฝั่งทำไมวะปังเออ โอ้โหไม่ต้องห่วงโอ้โหนี่ไง headshot เต็มเต็ม ไม่น่าย้ายไปเลยอ่ะย้ายทำไมอะครับย้ายไปทำไม สวัสดีครับพ่อหนุ่ม headshot ไม่ต้องห่วง ไง โคตรเกรียนปืนนี้ ใช้ได้ โอ้โหแต่ก็โดนหัวอยู่ดีเว้ยโดนแยกคู่สต็อปไปเลยปืนอะไรวะ อันแน่ <laughs> เจ้าไปไปดูในคลังแสงสินะว่ามันคือปืนอะไรอ่ะ จะรู้เลยว่า ถ้ารู้แล้วจะรู้เลยว่าปืนนี้มันโหดนะครับแต่ตอนนี้คนเล่นกากนะครับ นะคนเล่นกากมากนะครับ นะ เออ เว้ย เอาเว้ย โอ้ <laughs> ยิงไม่โดนเลย ปืนนิ่งนะครับแต่แบบผมนี่ยิงไม่โดนจริงๆ โอ้มันพวกพี่โหดกันจังอะครับ โอ้โหก็มา โอ้โห ในบ้านเพียบ โหฝั่งนู้นเขาเล่นแบบ ยังไงอะ เล่นแบบรอรับในบ้านเลยว่ะ ก็ว่าอยู่ดันไปทีไรเนี่ย ในบ้านนี่พร้อมเลยพร้อมกระทืบกูเลย เอาเราก็ต้องดันน้ำบนเนี่ยเราอะไรเล่าอ่าดันน้ำบนเนี่ย ร้อย ใส่ส่วนก่อน ยังไงก็ต้องใส่เต็มร้อยครับ อือหือ สิบหายแล้วกระสุนหมด เหลือสิบเก้าเนี่ยไม่พอยิงหรอก เออจัดไปหน้ากากเด้ง โอ้โหตรงนี้ นะฮะทีมยศดาวของนี่หนักจริงๆอะ เฮ้ยทางขวาไม่ตายเลยนี่หว่า โอ้โห ไกลไปก็สู้ไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> ผมเนี่ยหมายถึงผมนะไม่ใช่หมายถึงตัวปืนนะแต่แบบโอ้ไกลไปก็แบบผมนี่ไม่ได้จริงๆฉายาที่ควรจะใส่ควรเป็นฉายาลั่นหรือเปล่านะผมไม่รู้นะ ลั่นกว่านี้อีกไหมหรือยังไงวะหรือแค่นี้มันก็พอแล้วปะเนี่ยลองใส่ลั่นดูดิ <laughs> เออลองใส่ลั่นดูดิลองลั่นดูมันน่าจะแบบมีความโหดในตัว และอีกอย่างหนึ่งอะไรดี ทั้งลั่นทั้งควบคุมแรงถีบเลยได้ไหมเนี่ยไม่น่าจะโอเคสักเท่าไหร่ อันนี้ดูดิ ผมว่าใส่ลั่นน่าจะโอเคว่ะ แบบ ไงอะนั่นไงโอเคไหมล่ะกูเนี่ยโอเค โอ้โห เฮ้ยยังไม่โดนเลยโอ้ ตายแล้ว เอาเอาไปไหนแล้ว เอา เอาหลังอ่ะ เดี๋ยวมีคนทักทายเดี๋ยวก่อนโอเค ตอบแล้ว เออไปครับแก๊สนี่พี่มาแล้วนี่ ไม่ต้องห่วง นะมาลองเทสปืนอืม ตัดไป อ่าส่วนไปเรียบร้อยเฮดช็อตเต็มๆแงะเรียบร้อย โอ้โห ตายแล้วครับยิงเขาไม่โดนนะฮะ <laughs> เอาใหม่ดิ โอ๊ยท่านแน่บาเรตทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก หลบ โอ้โหแก๊ส <laughs> นายตายแก๊สนะ นายตายแก๊ส นะถ้านายตายแก๊สแบบนี้นี่นายต้องไงอะนายต้องทำบุญเก้าวัดแล้วแหละเพราะว่านายนี่แบบดวงไม่ดีแน่นอน <laughs> นายตายแก๊สเพราะเราเนี่ย นายตายแก๊สเราเนี่ย บาเลตอะไรนักหนามาตอนนี้ โอ้โหเป็นไงครับอัดตัวยับไม่ต้องห่วง อัดตัวยับแน่นอน ปืนมันเล่นง่ายมากอ่ะนี่ผมพูดจริงเลย ดูดิเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บหลายตัวครับเจ็บหลายตัวเรียบร้อยเป็นไง ถ้าคุณแม่นระยะไกลหน่อยนี่ ไม่มีปัญหาเลยฮะเมื่อกี้ โอ้โหบาเลต กระสุนมันแบบมันไม่ตรงเป้านะ แต่มันก็แบบไม่ใส่มากเกินไปเฮ้ยชิดทุเปิด เปิดธนูเอ้ยเปิดปืนพกเนี่ยเหรอในห้องนี้ปัง รออะไรล่ะ จัดดิ <laughs> โคตรเกรียน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยเปลี่ยนที่ครับเปลี่ยนที่ ระยะไกลพอได้อยู่นะ
Headshot.
โอ้โหดูดิ เชี่ยว่ากูยิงไม่ดีเองแหละที่กูยิงไม่โดนหัว ระยะไกลอ่ะ ดูดิ เขาเรียกว่ามันแบบยังไงมันมันยังไงมันมี step มันมี trick ในการยิงของมันอยู่ เฮ้ย ยิงทีมผมมันเลยนะคุณ ยิงตรงไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ก็มี ยังไง ยังไงลูกเพ่ยังอยู่ข้างบนแหละผมว่า เอาวะ เอาวะลูกซองมาวะ ลูกซองมาก็ยิงเนี่ยครับ ฆ่าได้ก็พอแล้วกู จะยิงหัวทำไมวะ <laughs> ขออะไรแล้วกันครับ นานๆทีจะได้เล่นธนู เรียบร้อย
Red team win. Okay, let's go.
โอเค let's go มาอีกสักรอบนึง ปืนนี้แม่งดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึง นะ ยิงกันตรงไหนวะโอ้โหลาบลอยลาบลอยโอ้ โอ้เอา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 เล่นเล่นลิ้นกับกูเหรอโอ้ยโอ้โหนี่ไง นี่ไงกองกำลังเสริมมาช่วย พอจะออกไปยิงแม่งตายห่าหมดเลยกู เจ็บเจ็บผมว่าเจ็บ เจ็บจริง แต่เราก็ยังไม่ได้ยิงเลยนะ ยังไม่ได้ยิงสักตัวอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ได้ละหนึ่งหัว อุ้ยโอ้โห โอ้ตายแล้ว ยิงไม่ได้เลยเนี่ย หมดยังกระสุนมั้งอะหมดยังอืมเอาไป เจอพี่คิดยิงเข้าไปเดินลุยดีกว่าวะ มาโอมาแอบในบงในบ้านรอยิง <laughs> ลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันหรอก <laughs> นี่ไอ้ลูกผู้ชายไม่ทำกันหรอก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเป็นไงล่ะว่าไงเป็นไง บอกแล้วว่าลูกผู้ชายไม่ทำกันหรอก <laughs> โอ้โห เยอะชิบหายเลยข้างล่างนะ เออผมทำมาหลายคลิปเลยนะตอนนี้ผมตาสว่างนะนี่ลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันหรอกน้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหในบ้านเหรอยิงอยู่ในบ้านเหรอ มึงยังไม่ไปอีกเหรอวะ โอ้โหยังอยู่อีกเหรอวะ เนี่ยเป็นไงแตกอากาศก็มา อะว่าไง โอ้โหเลือดเหลือสิบห้า โอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ กระสุนต้องใส่แม่งแล้วยิงอย่างเดียวแล้วปะ อยู่ไหนอีก โอ้ล้มนะครับโดยไม่มี assist เลย นิดนึงไม่ได้หรอวะ Barrett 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 ก็เท่านั้นเจอแยกคู่เข้าไป ไหน อยู่ไหน ไงเรา เฮ้ยปาระเบิดไปก่อน โอ้โหเราอะเบาเบาได้เบานะเราอะ ต้องห่วงครับกระสุนผมเยอะกระสุนผมเยอะพี่ สบายสบายกระสุนก่อนกระสุนก่อน Barrett ว่ะ Barrett โอ้โห ระเบิดกูนึกว่าผล ตายแล้ว หลังๆเริ่มยิงไม่โดนแล้ว อืม เฮ้ยเฮ้ยมีดว่ะมีดว่ะโอ้อยากเล่นมีดด้วยนะฮะ เมื่อกี้จะเข้าไปแจมด้วยซะหน่อยแหม ไม่ได้เลย นี่เต็มเต็มนะตัวเต็มเต็มหัวไม่ต้องนายดูซิคนโดนเป็นสุดท้ายใครอากูนี่แหละ ก็หวังว่าคลิปนี้เราจะชอบกันนะหวังว่าดูแล้วจะสนุกสนานนะผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm